ท่านพระอนุรุทธาจารย์ครั้นแสดงจิต30ดวงถ้วน คือ อกุศลจิต12ดวง อเหตุกจิต18ดวง ดังพรรณนามาฉะนี้แล้ว บัดนี้หวังจะตั้งชื่อจิตที่พ้นจากจิต30ดวงถ้วนนั้นว่าโสภณจิตจึงกล่าวคำว่าปาปาเหตุกะมุตตานิดังนี้เป็นต้น อธิบายความว่าจิตทั้งหลายที่พ้นจากจิตที่ชื่อว่าปาปะ เพราะยังบุคคลที่ตนอาศัยอยู่ให้ถึงทุกข์มีทุกข์ในอบายภูมิเป็นต้น และจากจิตที่ชื่อว่าอเหตุกะ เพราะไม่มีสัมปโยคด้วยเหตุ มีจำนวน59ดวง คือกามาวจรจิต24ดวง มหคตจิตและโลกุตระจิต35ดวง อีกอย่างหนึ่ง จิตมี91ดวงบ้าง เพราะแยกโลกุตระจิต8ดวง แต่ละดวงออกเป็นอย่างละ5ดวง โดยความต่างกันแห่งการประกอบด้วยองค์ฌาน ท่านพระอนุรุทธาจารย์เรียกว่าคือกล่าวว่าโสภณจิต เพราะเป็นเครื่องนำมาซึ่งคุณอันงาม และประกอบด้วยเหตุที่ไม่มีโทษมีอโลภเหตุเป็นต้น เพราะมีการนำมาซึ่งคุณอันงามนั้นเป็นเหตุ